สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผม เจ็ดโมงยี่สิบสองนาที ก็ เดินทางไปเฮ็ดงานคือเก่าครับผม ข้างหลังมีท่อครับ ตอนนี้จากบ้านซื่อซื่อดอกครับผม บ่ได้ใช้งานดอก เอาจริง เบื่อชุบมือเปิบ ก็เลยเอาท่อนี้ มาเช้านี้ก็บรรยากาศ อ่า หมอกลงนิดหนึ่งครับ มื้อวานฝนตกเนาะ เลิกงานกลับมาจากโรงงานครับ แล่นแถววัด อ่า ลำมหาเมฆครับ ฝนตก ว่าแล่นออกมาทางโรงงานเถ้าแก่น้อย มีฝนตกนิดหนึ่งครับ พอได้เปียก มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับตอนเช้า ครับผมย้ายเครื่องมาเนาะ นี่เครื่องแรกครับผมที่ย้ายมา แต่ว่าสิได้ต่อสายครับข้างบนพู้นนะ เครื่องไม่ค้ำ ลากเครื่องครับผม เครื่องแวคคัมเนาะ ตัวที่สองครับ <laughs> โดนแล้ว ภายในโรงงานครับผม ไหลถ่ายครับผมเห็นผู้จัดการมันถ่ายนำกันเลย เอาจักหน่อย เสียงดังนี่ครับเบิดมือเบิดคืนเลย
มันต้องขันไอ้ตัวตั้งขึ้นให้หมดก่อน
นะ
มันต้องขันตัวตั้งขึ้นให้ขึ้นให้หมด ตัวรองแท่นน่ะ
ได้อยู่แต่มันก็ติดนะ
ก็ติดมันขึ้นบางตัวไง ขึ้นไม่เท่ากันเลยไง เนี่ยไปดึงหัวนู้นมาฝั่งนี้แล้วก็ดันไปหมด มันหมุนเลยไม่ได้เลย
มันจะหมุนเหรอ
เขาหมุน
เอาหน้านู้นไปนู่นเหรอ
ดึงเนี่ยฝั่งนู้นมา มานี่แล้วก็
จะเสร็จดีไหมล่ะของผมวันนี้เนี่ย
นะ
<laughs> กักผมได้ตลอดเลยไม่เสร็จสักงาน รถอยู่เอเจอยู่ข้างนอกสองคันน่ะนะ
ด้วย
โฟก มันไปย้าย ก็ไม่สั่งมันเนาะ <laughs> ยี่ห้อคนละยี่ห้อมันก็จับมั่ว ทำการหมุน อ่าซะหน่อย <laughs> ผู้จัดการยังถ่ายเลย <laughs> ถ่ายก็ถ่ายแล้วสตอรี่ปะ
ถ่ายถ่ายลง story เหรอ
เหรอ กลับด้าน ถูกไหม แล้วฝั่งนี้ล่ะทำอะไรนี่เก็บของเหรอ
เครื่องของก็ไก่มาหมดไง นั่นตัวอะไรวะ
มาดำน้ำ ขาไปตาบ่มันมันโลเว้ย ครับผมก็เดี๋ยวรื้ออ่าสายเมนของตู้แวคคัมเหมือนกันครับผมที่มันเลื่อนเนาะใกล้จะได้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเรามารื้อสายชุดนี้ออกกัน สาย อะไรนะ อ่าชุดนี้ครับผมต้องรื้อทักออกกลับออกคือเก่าครับ หาตู้เมนอยู่บนหลังคา เดี๋ยวย้ายไปฟังน้ำพุ่นเนาะไปหาตู้แวคคัมน้ำพุ่นครับเขียวๆพุ่นครับผม <laughs> ไหลถ่าย เพราะว่าผู้จัดการมันก็ถ่ายลง story คือกันก็เลยเอาจักหน่อย เดี๋ยวจัดของกันครับ
บ่เดือดร้อนบ่ร้อนใจ ไม่ได้สนใจ
เสือจะไว้เลยวะ
บ่ บ่ได้ใช้งานกูกูบ่เฮ็ดกูบ่ได้เอาซ่อนให้เลยกูบ่ได้กินเงินกูกินเงินตะวัน
<laughs>
มันแหนกสร้างเนาะ
เบิดดอกแผนกเขา จนบ่มีหม้องสิเข้าพู้นน่ะเนาะ คนน่ะสร้างหัวมันแล้ว
มึงว่ามึงว่าใส่กูกูไม่เฮ็ดกูว่าใส่กูกูบ่เฮ็ด
เออนั่นตั่ว ของแผนกก็สิเฮ็ดงานก็เฮ็ดเอาตั่วของไผของมัน
กูไปเสนอหน้าเฮ็ดให้สิแตกอย่างเงินเดือนก็บ่ขอให้ <laughs> โทรมาหากูมาถามหากุญแจ กูดังกูดังอ้อนี่โรงงานเปิดมาสิบปีแล้วกูจะไปเอาอยู่ไสมาให้
ก็ดังข้างหลังอะ
เออ
<laughs>
หยุดงานอีกต่างหาก มึงโทรไปหากูอยู่อันนี้
แล้วตัดแม่มันขาดเอาซื้อดอกไม้ใส่ก็แล้วจบ
มันจะมีมันสมองบ่มีมันสมอง
ง่าย
ลูกก็แจ้งไปว่าดอกมันหายก็แค่นั้นก็จบแล้ว มึงโทรไปหากูอยู่
ตัดแล้วก็แล้วโลด
เออ
ซื้อดอกไม้มา
เขาบ่ได้ว่านี่ล่ะจะปีละแต่ว่าอันตัวว่ากุญแจตั้งวันซื้อมาตั้งแต่อันเริ่มเฮ็ดโรงงานเนาะ
รู้แล้ว
บัดนี้ถามพ่อว่ามึงมีกุญแจไหมเอ้าก็ให้ไปเบิดแล้วอีไปอยู่กับกูได้ยังไงอ่ะ ว่าไม่เห็นหน้ากูบอกว่าบ่เว้านำกูเนี่ยกูก็บ่เว้าไปบอกกูเนาะ
อย่าเฮ็ดบาปเลาหลายเลาแฮ่งแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ช่วงนี้
โอ้ย นอนต้อนกี่พอดีเงินเสียกู
<laughs> เลาแฮ่งแล่นหน้าแล่นหลังอยู่หัวหน้าเพิ่น
เว้าก็บ่เว้าบ่ใส่กูให้กูเองสบายอ่ะกูให้กูไปวุ่นวายกับหมู่นั่นญาติเพิ่น หน้าที่สร้างเนาะ
เอาของเขาจ้างเขามาบ่แห้งล่ะ
เออ
เขาเฮ็ดได้อยู่ ผู้จัดการนี่คุมอยู่
บ่ได้นี่คิดได้ไหนคิด จะได้ห้ำหน่อยมึงหลายหม่องจริงเมียนตัวเดียวมึงบ่ได้มึงบ่ได้ง่ายเด้อบัดนี้
โอ้ โอ้ยข่อยแห้งดึกแล้วแหล้วเนี่ย
เราต้องไปสนใจหรอก
บ่ได้สนแล้วบน บนพี่น้องข่อยเด้เดี๋ยวเบิ่งผู้ใดคือยังบ่มีพี่น้องจักคนนะ
มึง
<laughs> แม่นบ่พี่
มึงสนใจแล้วมึงบ่ได้หยังอีกแล้ว
เอามาหาเงินเนาะ
เอ้ยมันพี่น้องจักคนเด้อล่ะเบิ่งแล้ว เอาโลดแล้ว
ทุบตึกกันถ้าเป็นคนอื่นเขาได้ซื้อรถรถเป็นคัน
สองแสน
เบิดตึกเบิดหลังเพิ่งซื้อของอีกโอ้ยวันเลยเนาะ
บ่หมด
วันก็บ่เคยบอกว่าอยู่คำเดียวนี่ทำไมเปลี่ยนแต่มาจ่ายเออเดี๋ยวเขาไปคิดให้ยังละบ้านี่
เออ
เราบอกเลยว่าค่าไม่จ่ายนะแพงเกินบริวารตัวเนาะ
จุด จุดละร้อยสี่สิบบาทได้พี่ <laughs> คิดเบิ่งติค่าแรงน่ะแล่นซื้อของให้พร้อมเด้อนี่
นี่
เงินเจ้าของ
<laughs> เออ
มีมีจะดีกว่า ลูกตุ้มลูกเดียวผู้จัดการยังบอกเนาะ
ได้จ้ะ
ไปมาแล้ว
อะไรเขาย้ายไปเขาเป็นอย่างก็บอกลูกใหม่ ลูกอันล็อกเกอร์อยู่น่ะร้อยกว่าลูกแล้วเอาไปใส่เบิด เอาออกมา
เอาไปหยัง
เอาก็ล็อกเกอร์เขาตีให้คนงานเก็บเดี๋ยวที่มันลักของกันก็ลูกใหม่ๆเขาก็ถอดกับมาเก็บตัวเนาะ
อ่า อืม
เราไปใส่บัดนี้
ไปมาแล้ว
จักแล้วไผมาแล้วบ่ ไปครับลุยงานต่อครับไปยืมรถคันแดงเข้ามาแล้วมันได้ถึงสูงครับพุ่นละ ไปดอแดพุ่นแหละ ครับถอดนี่ออกเอาเหล็กแผ่นจุดนี้ไปนำครับ ไป ขึ้น พอแล้ว เหลือจะฟังนี่ก็ฟังหุ่นฮะ เอาโน่นแหละก่อน เอก พอ เราอยากทำงานกันครับ เออยังกับอะไรดีไม่มาเป่ามาเป่าออกเลยเป็นสามร้อย เอาลูกน้นหรอลูกบนของสายเสิร์ฟ จ่อดูมันจ่อไปให้พวกเดินมันก็จ่อแค่เพราะสายลงอย่างเดียวเลยมันไม่ผ่าเนี่ยนี่ผมมาผ่า หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
จับเอาอยู่ ครับ
แทบจะไม่ได้ใช้แล้วนี่ เดี๋ยวแกะตู้ออกกันครับ ครับก็ ฮะ เออเดี๋ยว ขอมาเบิ่งในโกดังก่อนครับผมนั่งหันกันยังบ่แล้วอยู่ถ้าบ่ายไปซื้อสายมาต่อครับอีกเส้นหนึ่งก็เขาก็ ถึงตู้เนาะยังบ่ได้ไปของเครื่องเลยครับที่แล้วบ่แล้วมื้อนี้เมื่อยคัก สายมันแข็งเฮ็ดยากสายเก่า กรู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 อยู่ เอ้ย เอาเครื่องมาตั้งแล้ว ยังบ่ได้จบอยู่ครับทางนี้ก็ได้ ตู้นี้ก็ยังของจักมาบ่มา เอ้ย เอา สร้างหัวมัน จังว่ากัน พักเที่ยงครับผมห้าโมงครึ่งเนาะกินข้าวครับ เลื่อนมาห้าโมงครึ่ง ข้าวเที่ยงครึ่งครับ เรือทอไปให้พี่เล็กเนาะ ครับมารอบบ่ายครับเดี๋ยวตัดสายไฟออกครับชุดเครื่องชุดนี้กับชุดนู่นครับสายก็ยังขึ้นมาเบิดอยู่ ยังอยู่ข้างบนพุ่น พี่เล็กไปเอาของเหรอ พี่เล็กไปเอาสายเหรอ
อ่าเอาสาย แล้วตอนนี้กูซื้อเผื่อเลยสายสายสี่สายสองจุดห้า
มาลงโน่น
ก็ซื้อมาอย่างละม้วนอย่างละม้วนเลย เหลือหนึ่งจุดห้าไม่ซื้อ
ไม่เอาใส่ไฟเอาเบิร์ดอันนี้แหละ
ไอ้นี่อ่ะโฟม จากโฟมมายี่สิบมันต้องติดตามวางวาง มันไม่มีใครอ่ะ
ผมนี่นะ
ไม่มีใคร อะไรเรื่องไงก็อยู่กันนั้นน่ะ
ต่อเหล็กครับเหล็กบ่ถึงเอาเหล็กไปต่อแล้วก็รถโฟล์คลิฟต์ก็หายไปขั้นหนึ่ง ไปขึ้นทั้งเครื่องแบกคัมนะครับ ใส่ล่างพาดเนาะใส่สายลงไปหาเครื่องครับเราจะไปต่อสายทางขุนนำ งานยากครับต่อสายตอนนี้บ่ายสองแล้วเดี๋ยวต่อสายแล้วก็คือสิ ยุติบ่บาทครับมื้อนี้ หนักเกินโฟล์คลิฟต์ ต้องเอาคนขึ้นไปห้อยข้างบน ข้างหลัง เมื่อกี้ เจ๊ยกล้อหลังครับ ใหญ่ของใหญ่แผนกกันกับวุ่นวายสับสนกันนิดนึงครับ ทำไม ทำอะไรวะนะ ไม่รู้จะดัดยังไง เอาสัก สองนาที หมุนเร็ว หมุนเร็วไป หมุนช้าๆ ความปลอดภัยให้สิบความสวยงามให้สอง ไม่มีพื้นที่ อ้าว สลับกันอีกแล้ว ใช่ป่าวะไม่น่าจะ
อะไร
อ่ะจบ
จบฟิต
ครับผมตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งครับผมเลิกงานแล้วม่อมเบิดครับเละเบิดเลย เก่ง เลิกงานแล้วครับ สี่โมงครึ่ง มาแล้วซ้ำก็เหลืออีกนิดนึงครับผม ไปกลับบ้านเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนครับเฮ็ดงานเมื่อยครับเบิดมือเลยตะคริวจนกินแขนเลยครับยกสาย อ่ารื้อสายเมนออกจากเครื่องแวคคัม สองชุด ก็รื้อมาถึงตู้ครับแต่บ่รื้อที่ตู้เนาะเพราะว่ามันทางผ่านกันอยู่แล้วก็แล้วก็มาเดินมาให้ ตรงที่เขาย้ายมาใหม่ครับ ก็สองชุดคือกันโอ้บ่แล้วครับผม ขาดเอ่อโอซอ โอซอนอก นอกล่างลืมนอกไว้ข้างล่างขึ้นไปนอกก็ลำบากครับพอดีเขาเลิกงานครับก็เลยเออเลิกงานก็เลิกงานกัน มื้ออื่นยังต่อครับผมเหลือนิดเดียวครับกับยำหางปลาเขา ไหน เดี๋ยวบอกปัญญากัน ไปครับ บางยาบางยา โอ้เขาเจ้าตัดเขาใบเขาเออเนาะฮอดไสล่ะก็เลยเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อครับแล้วก็เดี๋ยวดูในโกดังอีกครับเดี๋ยวไปเฮ็ดโรงงานนั่น เดี๋ยวย้ายมันมานี่กัน บ้านนี่ก็คนบ้านเดียวกันครับผมคนอ่า เอ่อเอ่อเอ่อไสล่ะ เดชอุดม เดชอุดม ทางเพิ่นว่าบ่ได้บอกว่าซั่นน่ะ ก็บ่เป็นหยังครับไทเดชอุดม คนบ้านเดียวกัน มาอยู่นี่ครับมาเช่าที่คุณแม่ครับ เช่าที่เดือนละปีละหกหมื่นบ่ ปีละหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละครับ ก็พออยู่อยู่ครับกว้างเลยได้บ่แต่ก่อนผมก็อยู่นี่เนาะ กระท่อมน้อย ก็นี่แหละครับผมก็สิได้จบคลิปแล้ว ก็สิยาวแหน่ครับคลิปนี้นะเดี๋ยวก็สิตัดออกหลายเติบอยู่ครับตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ก็ได้ถ่ายเขายกเครื่องไปค้ำเห็นผู้จัดการเนาะครับเพิ่นถ่ายเพิ่นว่าเอ้าถ่ายเลยเพิ่นว่าก็เลยเอาจัดซะ ก็เลยได้เบิ่งครับว่าในโรงงานเป็นจั่งใดเนาะการเฮ็ดงานก็สิประมาณนี้ครับผม เล็กๆน้อยๆครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ ก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อแลงจักสิมีเมนูหยังเนาะครับผมเดี๋ยวกลับมาฮอดบ้านก่อนม่อมเบิดครับเละเบิดเลย บินขึ้นบินลงโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ สี่โมงครึ่ง